บายดีสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เพื่อสุขุสุคนสมองสุบอน มื้อนี้ก็เฮาสิมาเอาเท้าเนาะ หน้าเขาเจ้าจะเป็นปักกลุ่มสุมเย็นพี่น้องเอ้ย มาเอาเท้าหัก น้องอีโอ้ยว่าไปเลยน้องดาวแล้วก็น้องแอมแล้วก็แม่บอกเทินไปก่อนนะจะสิไปอยู่ทางใดสาวซุยน่ะมาน้ำลัง แต่ก็มาน้ำกันหั่นแหละ แต่ก็มาปะเพิ่นไว้แล้วก็ไปเวียกน้อยหนึ่งเนาะเพิ่นลงมาก่อนบ่เคยมาเอาจากเถื่อถิ่นนี่พี่น้องเอ้ย หน้าเพิ่นจะเป็นปักกลุ่มสมเย็นพี่น้อง ปะดาม ปะดาม เอา บ่มีสัญญาณตอบรับพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิย่างนำลงไปเรื่อยๆแหละว่า สิเพิ่นอยู่ทางใด บ่เห็นอะไรได้พี่น้องเอ้ยนี่บ่ได้ตั้งแกล้งนะ คันบ่เห็นก็สิ ถ้าเบิ่งว่าเพิ่นขึ้นมาเพิ่นให้ไปเลาะสุดทั่วที่บ่เห็น มันแน่กว่า กบใหญ่โตน อ้าน้องมันยาวลงไปแบบนี้เองพี่น้อง เบิ่งดีกว่า ปะดาม โอ้ย คือบ่มีสัญญาณตอบรับ จากเรียกไม้ที่หนูเรียก ดาว ดาว เอิ้นพาก็มีกิลี่พี่น้องเลย ย่างไปเรื่อยๆพี่น้องจะเพิ่นไปทางใด วู้ ผู้ เสียงคานอยู่ทางผู้พี่น้องเลย โผดโพล่ะได้นี่ โผดโพม่วงหมักแตงอะได้นี่พี่น้อง คือจะได้ยินเสียงป่าคนทางนี้โมแมนบ่สนะ เอา ปะดาม ได้ยินอยู่บ่พี่น้องเสียงคานจุเพิ่น ลงทางใด ไปนำไปพี่น้อง ทำไมต้องให้หนูตามไกลถึงเพียงนี้ หนูเอิ้นจนปากหนูจะสีกอยู่แล้วไปเบิ่งพี่น้องสิเพิ่นเท่าล้าอีบ่ มาประกวงประไก่เขาป่าเขาดงพงไพ่ ไปไปนำกันไปพี่น้อง เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว กองก้นกระจูดกระจีดนี่ ได้อยู่บ่
ได้ดีปะลุง
ได้อยู่
ที่เจ้าคือบ่ลงเอาแล้วนะฮะบักลายนะ
ใช่ค่ะ
น่าแรกค่ะลง
ลงแล้ว
มันอยู่เลิกๆเขาเจ้าว่าจนเพียงปากผู้ก้มเอา
อ่า
ได้เสียงลงมา
บ่ลงก็เปียกไปเลยหั่นน่ะ สู้ก็ดี
เขาเปียกเบิดกับบริเทิงหอนโกดเขาสัก
ป้าบ่ได้ถึง
อ้าวมันบริหอดอะไรครับ
การทางหนาจนทะเลอะอยู่
มันบริหอด
หืม บ่ได้ผู้ เท่าพี่น้อง ปิดแล้วเฮาก็อยากลงน้ำเด้
ลงมาลงมา
สบายดี เอาเท้าน้ำกันพี่น้อง เท้าน้ำกันมวนมวน
น้องดาวก็มาเอาเท่าพี่น้องเลย กบซาวเอาสนั่นผ่านพื้น
ว้ายมันไปเมื่อเดี๋ยว
ฮัลโหลห้องหาชิเจ้าจะปากฉีอีก
กูขานอยู่ไหวไหว
เฮาได้ยินเสียงแต่บ่เฮาเราสาดไปทางผู้ สาดไปโขดตัวผู้กับบ่มีไผ คือจะเสียงออมแอมออมแอมไปหอดบ่มีคน
พี่ อยู่พี่อยู่
เอาเท่า
เขาเจ้าว่ามีสุดลง
อืม
ห้องอันนี้นะ
เชื่อมีชุดนั่นแหละ
ก็มีชุดนะ
มีชุดแล้วมันหักเช้าบ่เห็น
อืม จังหน่อยชาวซูจะสิลงไปเอาพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ลองมาเท่าลองเบิ่งพี่น้องเลย พูดน้ำนิดหนึ่ง
เพิ่นสิเอาเป็นอยู่บ่
ลงเด้ ลงสิได้กินได้หยัง ป้าไม่ไม่บอกเลยคือเป็นกวน
จ้าก้าวรถ ตกเด้อตกเด้อ ดูนะฮะยังก็ดู เลือก เหลือนี่ ลาย
มาลงมามาลงมาหา
น้าไปเอาอยู่บ่อน้ำเลิกนะเคี้ยวอุ่มทุ่มอยู่ป่าเอ้ย ที่ดินจนบ่มีพ่อเม็ดเลย
เกี้ยวหุ่มกันนะ
อยู่ในไซส์เดี๋ยวนี้
ท้องคุณอาบอกคุณอาเอบอกว่าเห็นเขาเอาไปนั่งค่ะค่ะ
เออบัดขึ้นไปกับแมวอี
เออขึ้นไปจะไปเบิ่ง
ถ้าหลอกขึ้น ถ้าเอาไว้ใส่หากระแปะลง
อาจารย์น้องแง่น่ะ จะขี่เป็ดและจะขี่ช้าง
เออขี่เป็ด
เอ้ยเป็นรักกัน
มันบ่ลงมาหอดเลย
นี่นะเฮ้ยเท่านี่นะเสียงสูงนี่นะนี่
อืมอืมกูจะลงไปเอา
ฉันไม่ได้แดก
รับกูเด้อ
พี่น้องพี่น้อง ดาวผักกล่องกันก็มาไกลมึงค่ะ ฮักก็ได้เท่าสองสามเซนพี่น้อง ไม่ใช่ก่อน
ที่เลิกไปได้ได้บ่เพียงเอิกดอก
นาแถวกกอันนี้เขียวๆ
น้องพี่น้อง ลองลงลุยเบิ่งนี่
คอยเศร้าเด้อหนาใหญ่
โดยโดย
ถ้ามันมีน่ะเศร้าสักสวิงน่ะ
เห็นอยู่บ่เอ่ย
เอ้ยแอมสบายดีปะลุงนี่
สบายดีพี่น้อง มาเอาเท้า
เอาเท้ามาให้เบิ่งหน่อยกว่า อืม
น้องดาวเป็นมือกล้องเด้อพี่น้องเอ้ยฟังเสียงสาวผู้ไทยเว้าแจ๋วๆไม่จะมีเท่าเด้
จักเฮาลงเดี๋ยวคือมีซะ
นี่นี่เอ่ยนี่โคกอันนี้
ส่งดอก โอ้ยอยากเถิดบ่มีหยัง บ่ได้หยังดอกพี่น้องเอ้ย
ประดำได้ลายแล้วประดำ
ก็บ่ทาเบิ่งน้ำปลาดำ
เราหมุนเอาหักแหน่
บ่เห็นโห
ตอนนี้กำลังเบิ่งแม่บ่าวเทินเพิ่นเอาเท่า
แปมลงก่อนเนาะเฮาสิไปอันนั้นก่อนนี่เฮาสิไปโซนเบิ่ง
ไปเลยไปเลยผูมึงก็ไปทางไหนหันติ
หมุนเอาในป่าในดอนพี่น้องเอ้ยในถังในหู
ไปซื้อเกือบใจเย็นทีเดียว
อยู่ไส
นี่
ถือมาเฮ็ดหยังนะ
ถือมาลองเด็ดนะ
สบายดี เอาเท่าพี่น้อง
เท่าเมื่อละพี่น้องเอ้ย สาหร่ายสาหร่ายน้ำจืด
งามงาม
ดาวมึงหมุนเข้าไปวางนะ ดาว
น้องดาวฮะ อุ้ยตกขึ้นมาหอนแท้นี่ โอ๊ะโอ๊ะ
เอาไหม
แหมล้างไปตดตัว คะแนน
ที่พ่อกินอยู่บ่อันนี้ฮะ
พ่ออีกดอกไปหมุดเอาอยู่ผู้หันเด้
ละลายอยู่ตีกับพ่ออีกดอก
มุดเฮาก็สิไปมุด
เครื่องกระตาแล้วบ่
เด้
กายจะว่าครึ่งจะสิ
แอมมี่
เด้เด้เด้
เต็มแล้ว
เบิ่งหานาง ป้าเถอะ
เรือคุณ
เป็นเก่าป่ะฮะ
เจ้าเอา เป็นกลุ่มพี่น้อง
มาเบิ่งในกระตาฮะพี่น้องมัน เท่าเส้นใหญ่เลยเนาะ เนาะป่ะ มันจะแก่แล้วป่ะจ๊ะวะ
ยังมันเป็นเท่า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 ใหม่
เท่าเป็นเส้น
พี่แบบแบบแบบผู้ผู้นี่นะมาแก่แล้ว
มันเป็นเท่าไหม บ้านทางห้องอะ
แม่นบ่ป่าเท่าไหม
อืม
คุณไหนพี่น้อง
อืมงานใหญ่
หืม
มา
ป้าด
หมกนั่นแล้ว อีนายแอนแทมาเอาสำหัวอีดาว แล้วเอาแป๊บเดียว
ได้อีกแล้ว
ได้กับปุ่มบ่ใหญ่ปานใด
เอาเอาเอา
ยามหาอะไรมึงจะมาผ่าเด้อ
ของหนังเขา
คุณไหนพี่น้อง เคินว่าเท่าไม้สาหร่ายน้ำจืดพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดบ่เคยกินหมุดจอมาซิมได้เด้
งานใหญ่ เที่ยวอยู่ไหนนะ
อ น้องดาวอย่าบังลูก
น่ะ
เพื่อนแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเท่าได้ลายโพดโพ ลายโพดโพหมูบักแตงนะ ห้าสิแบงลงไปให้พ่อทาบอยนำพี่น้อง ไปลงไปนำกันพี่น้อง กำลังสิเดินทางอันนี้สิไปให้พ่อทาบอย มาหอดเลยพี่น้อง ไปทางใดบ่เลย เอาเท่ามาให้
ฮะ
เอาเท่ามาให้
คือว่าลาบมาให้เรียบร้อย
บ่
สบายดีพี่น้อง โพดโพกันแล้วว่าลาบมาให้กินเลย เอาเป็นอะไร กันว่าลาบให้กินมันก็สิดีใจกว่านี้พี่น้องเอ้ย
อันนี้มาเป็นสดๆเลย
อืมแก้วอยู่ไส
ปลาอยู่พายผู้ พายอัน บานาบ่อ
อืม
ไปทางใดบ่เลย
เขาบ่อยู่ เขาสละผลิตเบิดแหละ
อืม อยู่แต่เจ้าพอดีเจ้าก็ลาบขาเลย
กินไปเดียวคือสิแซ่บ
หืม
กินไปเดียวคือสิแซ่บ อะ
ข้าวจะติ้งไปใส่
ไปบ้านนาหกค่ำ
อืม
ตอนที่นอนก็ไปนาหกค่ำ
อืม
แม่ เงียน ถึงเงียนฟอง แล้วขึ้นนะ
หืมได้เขียดชิปกว่าโต
เขาบ่มีบ่
บ่มี
เออบ่ ขอบใจนะซะเด้อ ที่จะมากับย่าน อยากได้กบหมดแหล้ว ห้ามเครือมาให้เด้อ
อืม
พ่อกันใหม่คลิปหน้าสบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องอืม